กว่า30ปีแห่งความสำเร็จบริษัทคาหล็ไทยเยอรมันจำกัดได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี2525 25ที่เกิดจากความร่วมมือระหว่างสองประเทศไทยและเยอรมันตลอดระยะเวลากว่า3ทศวรรษเราไม่เคยหยุดมุ่งมัน่นพัฒนาการให้บริการดูแลรักษาผิวสีรถยนต์ที่เรายึดมั่นดำเนินงานภายใต้ปณิธานมากกว่าการให้บริการ คือมาตรฐานที่คุณพอใจโมแดนอคาแค r วันนี้คือบทพิสูจน์ความภาคภูมิใจที่ลูกค้าต่างให้ความเชื่อมัน่นมั่นใจวางใจให้เราเป็นหนึ่งผู้ปกป้อง,องดูแลความเงางามผิวสีรถยนต์ที่มากด้วยประสบการณ์เรียบพร้อมด้วยบุคลากรผู้มีความรู้ความชำนาญที่ผ่านการอบรมอย่างสม่ำเสมอ เคียงข้างให้การดูแลเป็นพี่เลี้ยงถ่ายทอดประสบการณ์จากรุ่นสู่รุ่นและสนับสนุนให้พัฒนาตนเองในด้านศักยภาพต่างๆที่ได้การยอมรับจากสถาบันต่างๆทั้งในและต่างประเทศด้วยรางวัลแห่งคุณภาพรางวัลแห่งความสาเร็จเพื่อการขยายฐานความเข้มแข็งสู่งานบริการที่ได้มาตรฐานเพื่อความพึงพอใจสูงสุดของลูกค้าของเราควบคู่กับการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดี จากความโดดเด่นของผลิตภัณฑ์น้ำยาเคลือบสีคาหลก68ผลิตภัณฑ์จากประเทศเยอรมันที่เราภูมิใจนำเสนอนวัตกรรมการผลิตแบบนาโนเทคโนโลยีระดับคุณภาพที่เปลี่ยนด้วยประสิทธิภาพการใช้งานที่จะคอยปกป้องดูแลรักษาสีผิวรถยนต์ของคุณให้แข็งแกร่งและดูเงางามประกายดั่งแก้วใส ควบคู่กับการให้บริการชั้นเยี่ยมที่มีให้คุณเลือกใช้บริการได้อย่างครบวงจรไม่ว่าจะเป็นบริการขัดเคลือบสีเคลือบสีล้างสีดูดฝุ่นซักบบาะรมพ่นกันสนิมรถยนต์และสุดพิเศษกับการให้บริการเคลือบแก้วโมลี่คริสตัลทั้งหมดนี้คือเอกสิทธิ์เฉพาะที่ศูนย์บริการคาแลก68และศูนย์บริการโมลี่แคร คาแคร์ของคนไทยที่ได้รับสิทธิ์เพียงผู่เดียวในประเทศไทยหนึ่งในศูนย์บริการที่ก้าวล้ำนำสมัยครอบคลุมการให้บริการได้อย่างครบวงจรเหมาะกับรถยนต์ทุกรุ่นทุกขนาดที่รองรับการให้บริการมากกว่า50สาขาทั่วประเทศไทยที่วันนี้ขยายสาขาสู่ประเทศพมา่าลาวกัมพูชาเพื่อการพัฒนาธรุรก,กิจก้าวไกลสู่ระดับอาเซียน และพลังแห่งความสุขความสำเร็จที่เกิดขึ้นในวันนี้ล้วนมาจากพนักง,งานทุกระดับทุกคนที่หล่อล้อมใจเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันจากก้าวแรกสาขาที่หนึ่งขยายธุรกิจกว่า50สาขาวันนี้เราภูมิใจที่ได้เห็นรถยนต์ของลูกค้าดูสะอาดเงา,างามได้โลดแล่นอยู่บนทุกเส้นทางที่ทำให้ทั้งผู้ขับและผู้โดยสารมีรอยยิ้ม และความพึงพอใจนั่นคือความสุขที่เรายินดีให้บริการโมลิแคร์บายคาลห68เรามีวิสัยทัศน์ที่จะเป็นผู้นําในเรื่องของการบํารุงรักษาสี่รถยนต์ของโรกนะครับและสิ่งสําคัญคืออยู่ภายใต้สโลแกนที่ว่าโมลิแคร์โมเดิร์นคาร์แคร์มากกว่าการให้บริการคือมาตรฐานที่คุณพอใจ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าการรับบริการที่โมริแคร์บายคาร์ลก68นั้นมีความแตกต่างอย่างไรอันดับแรกคือเรื่องของการมีมาตรฐานในการให้บริการอย่างดีนะครับเพราะเด็กๆทุกคนหรือเจ้าหน้าที่ทุกๆท,ท่านจะรับการผ่านการฝึกอบรมที่ดีจากสำนักงานใหญ่เพื่อที่จะทําให้เกิดคุณภาพในการบริการที่ดีเหมือนกันอันที่2ครับในส่วนบริการของโมริแคร์บายคาร์ลก68เราจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์เคมีพันธุ์ที่ดีที่สุดก็คือภายใต้แบรนด์ของคาร์ลก68 นะครับนำเข้าจากประเทศเยอรมนีโดยตรงนะครับ mm hmm. เพื่อที่จะให้ความเงางามและความแวววาวกับบนตัวผิวสีรถยนต์สิ่งสุดท้ายครับท่านจะได้รับรอยยิ้มและความประทับใจกลับไปนะครับทุกๆครั้งเมื่อท่านมาเยี่ยมเยือนในศูนย์บริการของบริแครบายคาราโฮแปนะครับ mm hmm. เพราะเราให้มาตรฐานการบริการที่เป็นหนึ่งนะครับและคือหัวใจสําคัญของเราทุกคนครับนอกจากความใส่ใจที่เราเลือกสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าแล้ว เราพร้อมมอบโอกาสให้กับนักธุรกิจทุกท่านมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จไปกับเราธุรกิจเฟนชายคาแครสัญชาติไทยรายแรกที่ได้รับหนังสือรองรับมาตรฐานคุณภาพเฟนชายจากกรมพัฒานาธุรกิจการค้าควบคู่กับรางวัลแห่งความสำเร็จที่เราภูมิใจสร้สางสรรค์งานบริการด้วยใจนี่แหละครับคือพวกเราโมลิแคร์คาแคร์ของคนไทย